สวัสดีครับ Gunpla Creator นะครับ วันนี้เราก็จะมาแกะกล่องเจ้านี่เลยนะเพื่อนๆ 6655 MG 1/100 Victory 2 Assault Buster Gundam Verga นะเพื่อนๆ โอ้โห ชื่อยาวเหลือเกิน ตัวนี้นะครับผมเป็นของค่าย DABAN นะเพื่อน 6655 นะครับ ซึ่งบอกไว้ก่อนเลยนะครับผมมันก๊อปเจ้าตัวทาง DABAN นะเขาก๊อปของลุงBANDAIมาทางดุ้นเลยนะครับผมแต่ว่าเขาอะใส่ part เสริมใส่นู่นใส่นี่มาครบให้ทุกอย่างเลยในกล่องนี้นะเพื่อน ตัวของลุงBANDAIเนี่ยผมเคยซื้อตัว Victory 2 Assault Buster ของเวอร์กามาแล้วนะเพื่อนๆสมัยที่ผมยังเล่น Gunpla ใหม่ๆนะครับผมก็จำได้เป็นตัวที่ซื้อแพงมาก ซื้อทั้งตัวหุ่นแล้วก็ซื้อทั้งตัว part เสริมนะครับอยากได้ปีกแห่งแสงนะครับของลุงเนี่ยเขาจะขายตัว Victory 2 นะครับเพื่อนๆแล้วที่มันเป็น part สีปกตินะครับไม่มีอะไรเลยนะครับแล้วก็ Victory 2 Assault Buster นะเพื่อนๆซึ่งมันจะมีสีทองอ่ะมีชุดเกราะสีทอง แล้วก็ด้วยความที่เราอยากได้นะครับเราก็ไปซื้อ part เสริมมันมาอีกนะเพื่อน part เสริมนี่ผมน่าจะซื้อมาประมาณ 1,500 ประมาณนี้แหละ มันก็จะมีแค่ปีกแห่งแสงอ่ะสีฟ้ากับสีชมพู แล้วก็มี Action Base ที่เป็นสีขาวมุกมาให้นะเพื่อน ก็จำได้ว่าเซตนั้นอ่ะเกือบ 5,000 เลยนะเพื่อน ทั้งตัวมันอ่ะทั้งปีกและทั้ง Action Base มันอ่ะโอ้โหบอกเลยนะครับ มันทำผมคือมันเป็นอะไรที่เสียเงินแล้วมันเสียใจอะเพื่อน แขนขาง่อยชิ้นส่วนหลุดร่วง แล้วก็ดูงองแงงนะอาถรรพ์หุ่นแปลงร่างนะเพื่อน คือมันไม่รู้มันจะไปเน้นแปลงร่างหรือเปล่ามันเลยแบบทำให้เจ้าตัว Victory มันไม่ค่อยแข็งแรงนะเพื่อน แล้วก็ประกอบแล้วมันน่าผิดหวังมากเลยนะครับของลุงนะเพื่อน ซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้ไปอยู่ไหนของบ้านนะผมจำได้ว่าลองเอาไปพ่นสีเล่นๆดูนะครับ แล้วก็หายไปไหนไม่รู้นะเพื่อน ตอนนี้นะผมก็ไม่ได้คาดหวังกับของ DABAN นะครับ เพราะขนาดของแท้เนี่ยยังทำให้เราผิดหวังมาแล้วนะครับ ก็วันนี้มาลองดูนะครับว่า DABAN เนี่ยกล่องนี้เนี่ย990 บาทตัวนี้นะเพื่อนๆให้มาทั้งแผงชุบสีทอง decal เล่มใหญ่นะเหมือนของแท้ปีกแห่งแสงทั้งสีฟ้าและสีชมพูนะครับ แล้วก็ Action Base สีขาวมุกให้มาในกล่องนี้นะเพื่อน 990 นะเพื่อน เดี๋ยวผมจะมาลองประกอบดูนะครับผมว่ามันจะดีหรือไม่ดียังไงนะเพื่อน ของแท้ที่ผมมีอยู่แล้วเคยประกอบไปแล้วเนี่ย มันเป็นแบบ มันอย่างเงี้ย แล้วอยากรู้ว่า ไอเนี่ยมันจะทำมาดีกว่าไหมหรือว่าแย่กว่าเก่าหรือไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ก็เดี๋ยวเรามาแกะกล่องแล้วส่องแผงกันดูนะเพื่อนๆนะ ไปดูกันว่าคุ้มหรือไม่คุ้มนะเพื่อนๆไปแกะกล่องส่องแผงกันดูนะครับว่าคุ้มหรือไม่คุ้ม 990 ไม่ใช่ 5,000 นะเพื่อน What the fuck? นั่นแหละครับ เราไปแกะกล่องส่องแผงดูกันเลย เอาละครับเรามาดู art box กันนะเพื่อนๆก็ไม่มีอะไรนะผม 6655 นะครับผมนี่กล่องก็ตามสไตล์DABAN ดีไซน์นะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆนี่ฮะคู่มือนะครับ นี่ครับ นี่ผมจะแยกไว้ให้ดูนะเพื่อน เพื่อนๆนี่ ดูนะครับปีกแห่งแสงได้มาทั้งสีชมพูแล้วก็สีฟ้านะครับ แล้วก็นี่ครับ Action Base ที่เป็นสีขาวมุกนะเพื่อน ชุดนี้นะเพื่อนเนี่ย 1,500นะผมจำไม่ได้เท่าไหร่ผมเคยซื้อ 1,500นะชุดนี้เอามาใส่กับไอตัว V Gundam ของลุงนะเพื่อนเนี่ยชุดนี้ 1,500นะเพื่อน ให้ดูแผงคร่าวๆกันไปก่อนนะครับเพื่อนนี่แผงสีทองชุบมาครับ นี่ถ้าเป็น Victory 2 ธรรมดาจะไม่ได้แผงสีทองนะครับเพื่อนๆ ของลุงนะ หมดเรียบร้อยเพื่อนๆก็เท่านี้ครับเดี๋ยวเราไปแกะกล่องสองแผงใกล้ๆกันนะเพื่อนๆเอาละครับเรามาดูคู่มือกันก่อนเลยนะเพื่อน6650นะผม Victory Assault Buster Gundam นะเพื่อน อย่าลืมเช็คแผงก่อนดองนะครับเพื่อนหายแล้วจะได้เคลมกับทางร้านได้นะครับผมบอกเสมอนะครับ ผมหายมาแล้วหลายแผงนะครับหลายตัวแล้วหายมาทีก็แก้งานกันทีนะเพื่อนก็นี่ครับรูปแบบของการแปลงร่างเป็นยานนะครับอาถรรพ์หุ่นแปลงร่างอีกแล้วนะครับผมนี่เห็นไหมแยกชิ้นส่วนมาเป็น part body มาเป็น head เป็นโอ้โหบอกเลยนะครับผมจุดขยับเยอะนะครับแล้วก็เสี่ยงหักเสี่ยงหลุดลุ่ยกระจายนะครับเพื่อนๆก็งานแท้หรืองานก๊อปก็เป็นเหมือนกันหมดนะครับงานอาถรรพ์หุ่นแปลงร่างนะ นี่ครับลูกเล่นของเขาการประกอบคู่มือก็จะไม่มีอะไรมากมายนะเพื่อนผมว่าแผงไม่เท่าไหร่นะชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆก็น่าจะเยอะอยู่เนี่ยโอ้โหเนี่ย จริงๆอ่ะงานแท้ก็ว่ายังทำออกมาไม่ดีเท่าไหร่นะเพื่อนแล้วนี่ยิ่งDABANมาก๊อปอีกทีนึงอ่ะโอ้โหมันคงไม่ดีกว่างานต้นฉบับหรอกครับต้นฉบับไม่ดีอยู่แล้วงานก๊อปยังไงก็คงไม่ดีเท่างานแท้ที่เป็นแม่แบบนะผมคิดอย่างนี้นะคู่มือนะเพื่อนสีขาวดำด้วยโอ้โหอ่ะก็สรุปมีคู่มือมีที่ติด decal มาให้ด้วยนะก็ถือว่าโอเคนะ decal เยอะมากเลยเพื่อนเรามาดู decal กันต่อนะเพื่อน decal กับสติ๊กเกอร์ฟอยล์นะครับก็ให้มาในถุงนี้นะครับก็นี่อ่ะไหนๆก็ไหนๆละดูนี่เลยก็ได้นี่ครับ shield นะเพื่อนปริ้นมาด้านเดียวนะครับ shield print มาด้านเดียวนี่นะครับสวยเลย เอาละครับมาดูสติ๊กเกอร์ฟอยล์กันก่อนนะครับสติ๊กเกอร์ฟอยล์ตรงนี้บอกเลยนะครับ ติดแบบติดยากมากมันเป็นวงกลมมานะเพื่อนๆเวลาประกอบนี่กว่าจะให้มันตรงได้ตรงร่องได้นะ ยากผมยังจำได้อยู่นะครับสติ๊กเกอร์ฟอยล์ก็น่าจะก๊อปมาเหมือนของแท้เลย เห็นแล้วก็ท้อนะเพื่อนเอาจริงๆการทำคลิปรีวิวเนี่ยเพื่อนๆหลายคนอยากเห็นตอนที่มันติด decal นะแต่ผมบอกเลยนะว่ากฎของ YouTube เนี่ย มันค่อนข้างที่จะปิดกั้นการมองเห็นนะครับลงคลิปช้าก็มันไม่เด้งมันก็มีผลต่อการมองเห็นนะผมเฉลี่ยแล้ว15วันลงคลิปทีหนึ่งก็อาจจะหายไปจากระบบของเพื่อนๆนะเพื่อนเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะ ถ้ากดกระดิ่งแล้วนะหาไม่เจอยังไงเดี๋ยวมันก็เด้งมาเองนะครับแผงสีทองนะครับมาดูความทองของ DABAN นะเพื่อนนี่ งานทองก็ใช้ได้นะ ยังไม่มีริ้วไม่มีรอยให้เห็นนะครับ เป็น undergate ไหมมี undergate นะงานสีทองมี undergate เซ็ต1,500นะครับผมประมาณพันกว่าบาทอะถ้าผมจะไม่ผิดนะเนี่ยเซตเนี้ยเป็นกล่อง limited มันชื่อว่าอะไรเดี๋ยวผมไปหาในชื่อใน Shopee ให้แล้วก็จะขึ้นรูปให้นะเนี่ยผมซื้อมาแล้วนะเพื่อนๆเนี่ยมันได้แค่เนี้ยไอเนี่ยไอเซต1,500เนี่ยแล้วก็ Action Base ที่เป็นสีขาวมุกเนี่ย เหตุผลที่มันเป็นสีขาวมุกเพราะว่ามันก๊อปของแท้มาเพื่อนเนี่ยมันก๊อปมาเลยเนี่ย detail อะไรใช่เลยครับ อ่ะนี่ก็มีปีกแห่งแสงให้เพื่อนดูนะ ให้มานะครับเลือกใส่ได้นะเพื่อน ชอบสีไหนก็ใส่สีนั้นนะเพื่อน แล้วก็ Action Base นี่ก็นี่ครับสีมันจะประมาณนี้นะ คือมันเหมือน Action Base ที่เขาแยกขายต่างหากอะ แต่คุณภาพพลาสติกแย่มากแต่ Action Base ของแท้มีสีนี้นะเพื่อนผมเคยซื้ออยู่ ลองเรื่องอะไรดู อ่ะนี่ครับผมก็เนี่ย ให้มาคู่นี้นะคู่1,500นะครับเพื่อนๆแล้วก็มีวิธี นี่วิธีติดมาให้ด้วยไอ้วิธีประกอบ Action Base มาให้ด้วยนะเพื่อนแผง Multi Runner นะเพื่อน นี่นะครับทองเขานะครับ multi นะเพื่อน Multi Runner นะนี่แผงใสนะครับแผงใสก็ใสขุ่นๆบางๆสวยนะครับเพื่อนๆอันนี้คือล้อนะแผงล้อนี่ ระวังหักนะเพื่อน นี่สีแดงนะครับ แดงก็แดงสวยนะ แดง RX 78อะแดงวิตาลี่อะ เขาไม่บิดไม่เบี้ยวมาก็ถือว่าดีมากเลยนะครับนี่ เขาหน้ากากนะครับ เปื้อนอะไรไม่รู้นะครับนี่ลบออก นี่ก็เป็นแผง เบิ้ลนะเพื่อนนี่ multi อีกหนึ่งแผงนะเพื่อนนี่ถือว่าใช้ได้งานค่อนข้างที่จะเนียบนะพลาสติกค่อนข้างดีเลยนะเพื่อนๆ เหมือนรอบนี้DABANทำพลาสติกออกมาดีขึ้นนะครับปรับปรุงนะฮะ งานริ้วงานรอยก็ยังเห็นบ้างเล็กน้อยนะ part ใสนะครับต้องดูดีๆเช็คดีๆนะครับหักคาแผงก็มีนั่นเพื่อน อย่าลืมเช็คกันด้วย แผงไฮไลท์ก็จริงๆตัวนี้นะครับ detail มันจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ detail มีไม่มากเท่าไหร่นะของตัวนี้ แล้วก็ undergate ก็ค่อนข้างเยอะนะเพื่อนเรามาดูแผงสีขาวกันบ้างนะครับได้มาทั้งหมด6แผงนะเพื่อน 5-6 แผงประมาณนี้นะครับ นี่ครับ detail นะครับ คือ detail น้อยนะวิตาลี่อ่ะ ก็สบายหน่อยตัดเส้นไม่เยอะ undergate นะครับ นี่ฮะ อยากจะบอกเลยนะสีขาวเขาอะผมรู้สึกว่ามันเป็นขาวแบบออกฟ้าๆนะเพื่อน มันไม่ได้ขาวแบบขาวจั๊วะนะ ถ้าขาวจั๊วะนี่ก็คือขาวแบบพื้นเนี่ยขาวจั๊วะแต่อันเนี้ยขาวอมฟ้านะเพื่อน ไม่รู้ว่าผมมองว่าเป็นสีฟ้าๆ เนี่ยพลขับนะครับ ตัว figure ให้มาด้วยนะครับ นี่ครับ ดาบนะครับ นี่ detail สีขาวมันจะออกขาวอมฟ้าๆนะ ขาวครีมๆหรือเปล่าแต่ผมดูแล้วมันฟ้าๆมาดูแผง detail ดีกว่าสีขาวที่มี detail เยอะที่สุดนะครับ คือแผงนี้ นี่มีแค่นี้เอง ล้นๆเตียนๆนะครับ มา นี่ครับแผงอาวุธนะเพื่อน ให้มาเป็นสีแบบ จะน้ำตาลก็ไม่น้ำตาลจะม่วงก็ไม่ม่วงครับ เหลือบๆอ่ะ แผงโครงในเนี่ยมีมาให้ทั้งหมด7แผงนะเพื่อน นี่โครงในนะผมกำลังสงสัยอยู่ว่าโครงในสีไม่น่าใช่ สีไม่เหมือนของแท้ครับ ผมเชื่อการก๊อปของ DABAN เนี่ยเขาไม่ใช้สีเป๊ะๆสีเดียวกับของแท้แน่นอนครับถ้าเป็นพวกชิ้นส่วนโครงในนะ detail นะครับ มันไม่ดำนะเพื่อนมันน้ำตาลน้ำตาลนะ มันไม่บอกไม่ถูกอะ สีไม่เหมือนของแท้นะ ถ้าเป็นโครงในอะ ชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆเยอะครับเพื่อนๆนี่ มือนะครับ 1 2 3 4 4 คู่ นี่โล่นะครับ detail โล่ กับโครงในต่างๆนะครับ นี่ก็ไม่มีอะไรนะครับ นี่ detail กระสุนนะครับตรงกระโปรงนะครับ โครงในขานะเพื่อนๆ โครงในขา นี่ชิ้นส่วนยุ่มยิมยุ่มยิมนี่เยอะนะ แต่น่าจะประกอบสนุกกับผมว่า เป็นแบบ undergrade มาด้วยแล้วก็ไม่ undergrade ด้วยนะครับ ก็เป็นเบิ้ลมาก็เป็นดาบนะเพื่อน สวยเลยนะครับสีสวยสีค่อนข้างสวยครับแล้วก็นี่ครับ ดาบก็งอมานะเพื่อนๆตามสไตล์โมจีนครับเกิดจากการทับถมกันมานะ แผง saber นะครับแล้วก็นี่ครับแผง PC นะครับมีแค่นี้นะครับจริงๆข้อต่อหรืออะไรต่างๆมันอยู่ในแผงหมดละเรียบร้อยละ นี่ก็เล็กๆน้อยๆครับ เรามาสรุปกันเลยดีกว่านะเพื่อนๆเอาละครับหลังจากที่แกะกล่องเจ้า Victory Assault Buster Gundam Ver Ka ไปเรียบร้อยแล้วนะเพื่อน 6655 นะครับของค่ายDABANนะครับบอกเลยนะผมกล่องนี้ 950 ที่ได้มานะครับตัวนี้เป็นโมแท้ตัวแรกที่ผมประกอบแล้วผมรู้สึกเสียใจนิดหน่อยครับเพราะว่าผมจ่ายไปเยอะมากตัวหุ่น 3,800 ไอตัว part เสริมอีกพันกว่าบาทผมไม่แน่ใจว่าพันเท่าไหร่นะครับเบ็ดเสร็จแล้วมันประมาณ 5,000 ต้นๆอ่ะที่ผมซื้อมาประกอบนะครับแล้วก็มันทำให้ผมรู้สึกว่าการประกอบ Gunpla เนี่ยมันไม่สนุกไปเลยนะเพราะว่าแขนขามันง่อยแล้วก็ชิ้นส่วนค่อนข้างที่จะหลุดง่ายนะครับเวลาประกอบแล้วก็แปลงร่างยากนะเล่นยากเป็นของเล่นที่เล่นยากมากๆนะเพื่อนๆณตอนนั้นนะผมแล้วด้วยที่ผมซื้อมาในราคาที่มันแพงมากผมเลยรู้สึก fail กับการประกอบ Gunpla ไปเลยนะครับจนวันนี้ได้กลับมาเล่น Gunpla ใหม่แล้วก็มาทำช่องอย่างจริงจังนะเพื่อนๆก็รู้สึกว่าตัวนี้กล่อง 950 เนี่ยมันให้มาเต็มมากนะเพื่อนๆโดยเฉพาะนี่ครับ Action Base แล้วก็ตัวปีกแห่งแสงเนี่ยครับผมคู่นี้ที่ผมบอกไปนะครับคู่นี้ก็ประมาณพันกว่าบาทแล้วนะเพื่อนถ้าเป็น part เสริมนะเนี่ยซื้อ 1,500 มั้งประมาณนี้แหละแต่ว่าต่องกล่องเนี่ย990 แถมมาให้นะครับอีกอย่างหนึ่งที่ชอบนะครับก็คือนี่ครับสีทองนะครับนี่ สีทองนะครับสวยดีนะครับมีแผงสีทองมีแผง Multi Runner สีขาวก็จะเป็นขาวออกมุกมุกนะเพื่อนเนี่ยขาวเขาจะเป็นสีขาวมุกนะ ไอ้สีขาวเขามันจะอมน้ำเงินนะเพื่อนมันจะไม่ได้ขาวแบบขาวจั๊วนะเนี่ยมันจะออกน้ำเงินน้ำเงินนะไม่รู้ผมมองเพี้ยนหรือเปล่านะเพื่อนตรงเนื้อพลาสติกก็ค่อนข้างดีนะครับทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับงานDABANยุคใหม่ๆนะครับผมการฉีดพลาสติกก็ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับนี่ สีฟ้าก็สวยนะครับเนื้อพลาสติกดีนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผม อ่ะทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นความคิดของผมนะครับ990นี่ถือว่าคุ้มมากสำหรับตัวนี้นะครับผมได้ทุกอย่างเลยได้ทั้ง part เสริมได้ทั้งปีกแห่งแสงได้ทั้ง Action Base นะเพื่อนแล้วก็ตัว Victory DABAN เนี่ยก็ยังได้สีทองที่สวยสดงดงามมาด้วยนะครับแล้วก็ได้ decal มาด้วยแล้วก็มีสติ๊กเกอร์ฟอยล์ด้วยนะเพื่อนแล้วก็มีวิธีติดคู่มือนะครับไม่ต้องไปหาเองในอินเทอร์เน็ตนะครับผมก็จบในกล่องนี้เลยนะครับผมเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์บอกกันที่ใต้คลิปกันได้นะเพื่อนแต่สำหรับผมผมมองว่ากล่องนี้คุ้มครับยังไงก็คุ้มนะเพื่อนซื้อเลยนะครับผมเอาละครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณมากในการติดตามรับชมกันจนจบนะครับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับแล้วก็เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง GUNPLA CREATOR นะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณมากในการติดตามรับชมกันจนจบนะครับคลิปหน้าไปต่อดูนะครับว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะเพื่อนอ่ะบ๊ายบายครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายเจอกันใหม่ครับ